สวัสดีค่ะ ศาตพจี รินสุวรรณค่ะ เขียนสารคดีเกี่ยวกับ ธรรมชาติของสัตว์ สำหรับปีนี้ ชื่อเรื่องปล่อยเต่าทำบุญได้บาป เป็นสารคดีที่เกี่ยวกับ ทุกเรื่องของเต่า นับตั้งแต่ธรรมชาติ พฤติกรรม การอาหารการกิน การเจ็บป่วย การบาดเจ็บ เพราะว่าเคยเป็นอาสาสมัครดูแลเต่าที่บาดเจ็บ การเจ็บป่วยด้วยค่ะ แล้วก็ให้ความรู้ในเรื่องพฤติกรรมของเต่า ในทุกๆหลายๆ ชนิดค่ะ
ปกติอาจารย์ทำงานอะไรนะครับก่อนที่จะมาเขียนหนังสืออาจารย์เล่าให้ฟังนิดนึงครับ
ค่ะเดิมเป็นข้าราชการ เป็นข้าราชการเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยบูรพานะคะ สอนคณะศึกษาศาสตร์ แล้วก็ตอนหลังก็จะเป็น คณะวิทยาศาสตร์การกีฬาค่ะ
ครับ
เป็นจบแล้ว หลังจากจบหน้าที่ที่นั่นแล้วก็เป็นอาสาสมัครดูแลสัตว์ป่าที่สวนสัตว์ใกล้บ้านค่ะ อยู่ที่ ศรีราชาชลบุรีค่ะ
อาจารย์แสดงว่าอาจารย์ทำงานเกี่ยวกับสัตว์มาตลอดเลยใช่ไหมครับอาจารย์
ค่ะคลุกคลีอยู่กับสัตว์มาเกือบ 30 ปีแล้วค่ะ อยู่กับสัตว์ป่า
จริงๆ จริงๆความเชื่อผิดๆของคนไทยเรานอกจากเรื่องปล่อยเต่าแล้วมีเรื่องอื่นอีกไหมครับอาจารย์
อ๋อ ทั้งนกทั้งปลา
ครับผม
กบ นะคะ อย่างเช่นนกเนี่ยก็ไม่ควรจะให้เขาอยู่ในกรง เขามีชีวิตที่ควรจะมีอิสระเสรี ปลาที่เพาะเลี้ยงก็ไม่สามารถจะเอาลงไปอยู่ในแหล่งน้ำธรรมชาติ หรือแหล่งน้ำทั่วๆไปได้ กบก็ไม่ใช่สัตว์ที่จะลงปล่อยที่แม่น้ำ เพราะว่าเขาจะมีชีวิตอยู่ไม่ได้ค่ะ
ล่าสุดมันมีข่าวไอ้ที่คนทำบุญนะอาจารย์ที่มันไปเหมา ปลา65 กิโลคือปลาหน้าเขียงเนี่ย สามารถเอามาปล่อยได้ไหมครับปลาที่เขาจะกำลังจะเชือดปลาเป็นๆ
ปล่อยได้แต่ปลาจะอยู่ไม่ได้ อยู่ไม่ได้นานแล้วก็จะเสียชีวิต เพราะว่าเขา หากินเองไม่เป็น แล้วก็ไม่มีอาหารให้เขาด้วยค่ะ ถึงแม้จะมีคนเลี้ยงอยู่ในแม่น้ำ อาหารเหล่านั้นก็ไม่สามารถที่จะ ให้เขากินได้ นะคะ ผิดอย่างมากค่ะ มีผู้ต่อต้านมากๆเลยค่ะเรื่องนี้
ทีนี้ถ้าจะแนะนำคนที่อยากจะทำบุญกับสัตว์ ทำทานกับสัตว์ วิธีไหนที่ดีที่สุดที่ถูกต้องที่สุดให้อาหารปลาอย่างเดียวไหมหรืออะไรยังไงครับ
อันดับแรกคือต้องหาความรู้เกี่ยวกับสัตว์ชนิดนั้นก่อนว่าเขามีธรรมชาติอาศัยอยู่ที่ไหน และกินอาหารอย่างไร มีพฤติกรรมอย่างไร พื้นฐานมาในคนเลี้ยงมาเพาะเลี้ยงมาหรือว่ามาจากธรรมชาติ เป็นสัตว์ที่เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองหรือเปล่า นะคะ หรือว่าเป็นสัตว์ป่าสงวนอย่างนี้ก็ไม่สมควรอย่างยิ่งนะคะ คือถ้าเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองหรือสัตว์ป่าสงวนเนี่ย คือคุณก็มีความผิด อยู่แล้วตามกฎหมาย ถ้าสมมุติว่าจำเป็นต้องช่วยเหลือเนี่ยก็ควรจะแจ้งทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง บก.ปทส.อาจจะเป็น 1136 1 1362 นะคะ อันนี้ก็แจ้งทาง ผู้ที่เกี่ยวข้องตรงนี้โดยตรงเขาจะจัดการดีที่สุดค่ะ ในงานสัปดาห์หนังสือนี้ มีที่ บูธสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทย ซึ่งจะนำมาในวันที่ 1 ที่จะถึงนี้ แต่ขณะนี้ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปสามารถหาซื้อได้ที่ศูนย์หนังสือจุฬาค่ะ
โอ้ขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ
ด้วยความยินดีค่ะ